ช่วงเรื่องดีๆ WE SHARE ค่ะ ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูน้ำใจจากพี่ตำรวจใจดีนะคะไปช่วยเหลือคุณตาขายถ่านอ่ะตอนฝนตกลงมาเลยนะคะทำถุงถ่านตกกระจายกลางสายฝน ก็กลายเป็นอีกคลิปที่ทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากขึ้น ดังนั้นไปติดตามกันเลยกับช่วงเรื่องดีๆ WE SHARE ค่ะ
สนับสนุนโดยดูแลความสุขตลอดเส้นทาง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
没有人可以去等待，不知不觉的放开你，我们都没有。
คลิปนี้ผู้ใช้ TikTok สาวรายหนึ่งถ่ายเอาไว้นะคะระหว่างติดไฟแดงที่แยกเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรพี่ตำรวจเนี่ยวิ่งมากางร่มให้คุณตาขายถ่านเธอระบุข้อความประกอบคลิปด้วยค่ะว่าพี่ตำรวจวิ่งมากางร่มให้คุณตาคุณตาทำถุงถ่านปิ้งย่างตกพี่ๆประชาชนที่ติดไฟแดงรีบยื่นถุงให้พี่ตำรวจเพื่อจะได้ช่วยคุณตาเก็บถ่านเยี่ยมสุดๆขณะที่ชาวเน็ตก็พากันมาคอมเมนต์ชื่นชมนะคะบางคนบอกว่าตำรวจดีๆมีเยอะครับหรืออีกคนบอกว่ายังมีความน่ารักในสังคมเอื้ออาทรต่อกันสังคมของเราก็จะสวยงามน่าอยู่หรืออีกคอมเมนต์แซวนะคะว่าเนี่ยเห็นไหมพิจิตรอ่ะเราไม่ได้มีดีแค่ส้มโอท่าคอย
อื้อฮือ
นะคะบางก็บอกว่าใจฟูอยากให้พี่ตำรวจในคลิปได้มาอ่านคอมเมนต์เหล่านี้ค่ะยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะพาไปดูตำรวจน้ำดีเหมือนกันเห็นรถไอติมน้ำมันหมดก็ไม่รอช้าต้องช่วยแบบนี้ค่ะ นี่เป็นไงคะตำรวจไทยนะคะนี่รถขายไอติมน้ำมันหมดนี่เลยนะคะก็ใช้เท้าช่วยยันรถไอติมแบบนี้
ดันไป ครับ
น้ำมันหมดไงฮะผู้ใช้ TikTok โพสต์คลิปนี้บอกขอบคุณทีมงานจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์จะเห็นตำรวจสองนายขี่รถมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันคนขี่เนี่ยใช้เท้าพยายามจะดันรถไอติมที่น้ำมันหมดเพื่อไปส่งให้ถึงปั๊มน้ำมันนะคะเจ้าของคลิปก็โพสต์ชื่นชมส่งกำลังใจให้บอกพี่ตำรวจสู้ๆนะครับพี่ชาวเน็ตคอมเมนต์เพียบนี่มาส่งแล้วนะคะก็บางคนก็บอกว่าสุดยอดตำรวจบ้างก็แซวว่าต่อไปเนี้ยน้ำมันหมดให้โทรหาตำรวจนะ
อืม
หรือสาวคนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่าตำรวจดีๆก็มีค่ะอยากให้ดูเป็นรายๆไปจากใจลูกตำรวจ
อืม ครับแหมเมื่อกี้ที่พิจิตรบอกว่าไม่ได้มีดีแค่ส้มโอท่าข่อยแต่มีตำรวจดีๆสุรินทร์ก็เหมือนกันไม่ใช่แค่งานช้างที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าน้ำใจของตำรวจก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
นะคะ ส้มโอท่าของ เนาะโอ้สุดยอดจริงๆนะคะเราอาจจะเห็นข่าวบางทีมีมุมลบอะไรบ้างแต่ให้แยกเป็นคนๆไปอย่าเหมารวมนะคะและถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากส่งต่อผ่านเรื่องดีๆวีแชร์ของเราส่งมาได้เลยนะคะผ่าน
เออ
Facebook MONONews ค่ะหรือ Line Good Morning Thailand นะคะหรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้ค่ะ